ผมท่านผู้ชมครับ มื้อนี้กะนะครับเนาะ นี่กะแต่งกิ่งนะครับ ผมก็มาแต่งกิ่ง สางกอ มันแต่งกิ่งครับ สางกอหน่อไม้นะครับ นะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงนะครับเนาะ นี่ผมก็จะมาขุดแต่งกิ่งสางกอไปเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เหลืออยู่แค่นี้นะ สามนะ สามต้นนะครับ เลื่อยตัดออกขุดนะ ขุดเหง้าเรียบร้อยนะครับ นี่ก็มีหน่อ ก็เอาหน่อไว้นะครับ นู่นครับ เอาไว้ไปทำเฮ็ดข้างบักถั่ว ข้างบักโตนนะครับเนาะ นู่นนะครับ ตัดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับนี่ ที่ขุดออกมาครับ ก็บ่รู้ว่าสิติดบ่ติดหรอกครับ นี่สำหรับเหง้านะครับ ก็มาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ติดก็ดี ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ก็เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปครับ คืออันนี้มันก็เป็นกอไผ่ที่ว่าผมมาปลูกแล้วได้มามันไม่สูงนะ สำหรับไผ่เลี้ยง อันนี้นะครับ แล้วก็หน่อหวานดีเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องเอามาขุดไว้ก่อน เพราะว่าปีที่แล้วครับไม่ได้ดูแลมันนะ ไม่ได้ดูแลมันเลย มันก็เลยระเกะระกะนะครับ ปีนี้ตั้งใจที่จะทำนะ จะลงมือทำเต็มที่แล้วนะครับ สำหรับสวนเกษตรนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ นี่ก็ขุดเหง้าไว้ อันนี้เหง้าสวยครับ นี่ก็หน่อก็กำลังดีนะครับ เหง้ากำลังสวยเลยนะฮะ ขุดเหง้าติด อย่างเงี้ยเอาไปปลูกติดแน่นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอผมจะเอาถุงดำเอาอะไรมาห่อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะเลี้ยงเขาไว้ก่อน คือที่ดินก็ยังไม่พร้อมครับ ยังต้องไป เขาเรียกอะไร ยังต้องไปตกแต่งแปลงที่ดินก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปปลูกเลยก็มันก็ไม่สวยนะ เราก็ต้องไปตกแต่งก่อนครับผม